สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาให้อาหารปลานะครับ คือ อีนี้เป็น อี พี แรกนะครับ ปกติแล้วผมก็ ถ่ายทั่วๆไป แต่อันเนี้ยผมจะถ่ายแบบจริงจังนะครับ ผมเลี้ยงปลามา สองถึงสาม ปี ลองผิดลองถูกมา แบบขาดทุนก็เยอะนะครับ แต่วันนี้ผมก็ อยากจะทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแบ่งปันกับคนที่เลี้ยงปลาด้วยกัน หรือว่าอยู่ในกลุ่มที่ เกษตรกรด้วยกันเนี่ย เข้ามาปรึกษาให้ความรู้กัน แลกเปลี่ยนความรู้กันอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลยอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมาเดี๋ยว เราไปดูกันเลยครับว่าปลาที่ผมเลี้ยงไว้เนี่ยเป็นยังไง นี่ก็คือ เม็ดหัวอาหารขนาดกลางนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะเคาะเรียกเขาขึ้นมาก่อนครับ นี่ ปลาที่อยู่ในนี้ก็จะมีทั้งปลาช่อนปลาตะเพียนปลานิลทั่วไปนะทุกคนเนี่ยตรงนี้นะครับ ส่วนในนี้ก็จะอ่ะก็จะเอามาลงใหม่ อนุบาลไว้เพราะว่า เราเอาลงสระแบบนี้นะเราจะ เราจะให้หัวเราจะให้อาหารเขายากนะครับ เพราะว่า เราต้องเดินรอบสระอะไรเงี้ยมันบางทีเขาก็ไม่กินแล้วหัวอาหารเราก็ละลายทิ้งกระจายทิ้งนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็เลย ตีวงแคบ คือจำกัดบริเวณเขานะครับ เพื่อที่จะ ให้หัวอาหารของเขาได้ง่ายนะครับ กระชังนี้จะเยอะนะครับ เพราะว่าผมทำสูงนะทุกคนเห็นไหมเนี่ยเอาไม้ไผ่ทำสูงแต่กระชังเนี่ยเตี้ยนะครับ เตี้ยตรง ใช้ทุ่นเนี่ย อันนี้ออกแบบผิดนะครับ กระโดดออกหมดเลยนะทุกคนเนี่ยสลักกระชังนี้ จะเหลือไม่เยอะนะครับ เยอะนี่ก็คือกระชังนี้ประมาณ เจ็ดพัน ตัวนะครับ อยู่ในนี้ แต่เนี่ยเหลือ <laughs> เหลือไม่ถึงห้าร้อยตัวด้วยซ้ำเพราะว่ากระโดดออกหมดเนี่ยทุกคนดูสิ ออกมาอยู่ข้างนอกหมดละ การให้หัวอาหารก็เลยจะยากนะครับ เพราะว่าเขาจะว่ายไปทั่วเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเรา มาลองเนี่ยทุกคนเห็นไหม เขากำลังโตนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็จะประมาณนิ้วกลางแล้วนะครับ นิ้วกลางไปประมาณถึงหัวแม่มือแล้วนะ นี่นอกก็จะเป็นพวกปลานิลไอตัวใหญ่ก็มีนะทุกคน เพราะว่า อ่ามันจะมีสระข้างล่าง เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ <coughs> บ่อนั้นนะเพิ่งเอาเสร็จแล้วก็ อ่าเวลาจะเอาไปขายเนี่ย ผมจะขึ้นมา พักไว้ในตรงนี้นะครับ ประมาณทีละร้อยสองร้อยโลนะครับ เนี่ย แล้ว มันก็จะได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ร้อยสองร้อยโลเนี่ย เราก็จะตักไปขาย ที่ตลาดนะครับ คือน้ำมันขึ้นสูงทุกคนเห็นไหม เห็นรอยกันน้ำไหมครับ น้ำน้ำมันขึ้นสูงแล้วทีนี้มันก็เลยกระโดดออก กระโดดออกก็อยู่ในนี้น่าจะประมาณ สามสิบ สามสิบสี่สิบโลได้นะทุกคนที่จริง ว่าจะไม่ให้มีปลาใหญ่เลยนะครับ เพราะว่ากลัวมันกินปลาเล็กนะ แต่ว่า ปลาของเราเนี่ยเราไม่ได้ฝึกให้มันกินอาหารธรรมชาตินะครับมันจะ กินเฉพาะหัวอาหารก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะกินมากกินน้อยแค่ไหนแต่ผมคิดว่ามันก็คงจะกินไม่เยอะหรอกเพราะว่า โดยนิสัย ของมันอ่ะ มันมันไม่ได้อยู่ตามธรรมชาติ มันเป็นปลาที่เป็นปลาฮอร์โมนที่เราเพาะเลี้ยงขึ้นมา เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไอ้พวกตัวเล็กที่อยู่ข้างนอกก็จะไม่น่าโดนกินเยอะเท่าไหร่ นี่ทุกคนมันจะมีไอ้พวกที่มาอยู่ข้างกระชังด้วยนะครับผมก็จะ ให้เขาด้วยนะนี่เห็นไหม ผมก็จะหว่านให้เขา เพราะว่าอยู่ข้างกระชังก็แอบมีเหมือนกันเห็นไหมทุกคน เดี๋ยวว่างๆจะได้มา รื้อผักบุ้งออกให้เขานะครับ เอาผักบุ้งออก <coughs> เห็นไหมทุกคน มันก็จะมีมาแอบเนี่ยอยู่ข้างกระชัง ก็ต้องให้เขาด้วยนะครับให้เขาโตไปพร้อมกัน เขาก็จะไม่ค่อยกลัวเราเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่าเขารู้ว่าได้เวลาอาหารมาแล้ว เนี่ยเขาก็จะพากันขึ้นมากิน เห็นไหมพวกตามเราก็ตามนะทุกคนเนี่ยเอา นี่ไม่ยอมไปกินกับเพื่อนนะ อันนี้พวกชอบตาม เห็นไหมเขาก็จะมารอเรา เขาจะขึ้นมารอเรา มามาลูกมา โอเค เดี๋ยวเราไป ไปทางนั้นต่อ ตรงนี้ก็จะปล่อยให้เขา กินไปก่อนนะครับเพราะว่าเราก็จะได้เดิน มาดูเขาอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมเห็นไหมทุกคน นี่ มา มารอเยอะเลย อื้อหือ ตรงนี้อาจจะเยอะครับ เพราะว่าเขาโดดออกไม่ได้ ส่วนกระชังนั่นนะ <laughs> โดดโดดออกเพียบ นี่พวกที่อยู่ข้างๆก็มารอแล้วนะทุกคน ตรงนี้ก็ ปล่อยสระนี้ปล่อย หกพัน ตัวนะครับ ปล่อยลงสระที่แรก แล้วก็ช่วงฝนตกหนักๆอ่ะ ตอนแรกอ่ะปล่อยใส่สระนี้สระเดียว แต่ทีนี้พอฝนตกหนัก ไอ้คูกั้นกลางเนี่ย เห็นไหมทุกคน มันเป็นสระสามลูกอยู่ในเนี่ย อยู่ในลูกเดียวกัน ที่มีคูใหญ่กั้นไว้ มันท่วมหากันหมดเลย มันก็เลยกระจายไปหมดเลย ก็เลยต้องทำแบบนี้ครับ กักบริเวณไว้นี่ ตัวเล็กตัวน้อยอยู่นี่ก็เยอะเหมือนกันครับ ให้ไปหมด โอ้โห ดูสิทุกคน แป๊บเดียวหมดแล้ว ข้างในนี่ต้องให้เยอะหน่อยครับ เพราะว่ากินเยอะ อันนี้ผมให้แต่รอบเย็นอย่างเดียวนะ ทุกคนรอบเช้าไม่ได้ให้ เมื่อก่อนอ่ะ ให้เช้าเย็นเลย แล้วทีนี้อ่ะ หัวอาหารชอบเหลือ เหมือน เหมือนเราอัดเขามากเกินไป เร่งเขามากเกินไป บางตัวก็อิ่มจน อืดท้องตายก็มี ก็เลย อ่ะ ทุนบานด้วย ก็เลยลองให้เฉพาะเย็นอย่างเดียว ว่ามันจะใช้เวลากี่เดือน ถ้าใช้เวลาเท่ากันแล้วก็ขนาดเท่ากัน ก็โอเค เพราะว่าเราไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับ เราไม่ได้เอาไปส่งใคร เพราะบางทีเราเอาไปขายให้พ่อค้าคนกลางอย่างเงี้ย เขาถ้าขนาดไม่ได้ น้ำหนักไม่ได้อย่างเงี้ย เขาก็ไม่เอา เขาก็ บอกว่าจับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราไม่ได้ไป ผ่านใครเรามีตลาดของเราอยู่แล้วเราขายเองเรามีหน้าร้านเอง เรา ทำขายออนไลน์ด้วย เราไม่ได้ไปพึ่งพาใคร เราก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปซีเรียสเรื่อง น้ำหนักปลาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน มันก็เลยจะเป็นการ คุม เรื่อง ของหัวอาหารได้ ต้นทุนได้ เห็นไหมทุกคนไอ้พวกตัวเล็กอ่ะมันไม่ใจว่างมันไม่ว่ายไปไกลๆนะทุกคนมันจะอยู่แต่ขอบสระอย่างเดียวเลย เนี่ย ดูสิ จะอยู่แต่ขอบสระ เยอะนะครับนู่น ผมก็จะทำอย่างนี้จนกว่าเห็นไหมทุกคน นอกหนึ่งละ ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร แต่เรียบร้อยไปหนึ่งละ น่าจะเป็นปลา น่าจะเป็นตะเพียนนะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ออกทีหลัง ปล่อยไว้ไม่ได้ครับเพราะว่า เดี๋ยวมี เชื้อโรคเชื้อโรคติดโรคง่ายเพราะว่า ปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหตายเกือบ สี่ร้อยโลนะทุกคน ป่วยหน้าหนาว ปลาป่วยติดเชื้อโอ้ อันนั้นก็ยับเหมือนกันครับปัญหาที่เจอมีหลายรูปแบบครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิป ไว้ตอนนั้น อันนี้ก็จะให้ทุกคนได้ดูเพลินๆยาวๆเลยนะครับ ผมก็จะให้ไปเรื่อยๆนี่ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นพวก ปลารวมเหมือนกันนะครับตอนแรกแยกเป็นนิลกับตะเพียนนะทุกคนตอนนี้ น้ำมา ปนกันหมดแล้ว เอาไป ชึบ ทางนี้ก็ให้ไปพร้อมกันนะทุกคน ตอนนี้ยังเล็กอยู่ก็ไม่ค่อยที่จะเปลือง เท่าไหร่นะ ประมาณครึ่งสอบต่อวันนะครับ ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ปลาประมาณสองหมื่นตัว โอ้โหทุกคน ดูน้ำท่วมครับ อ่ะตรงนี้ก็มีนะทุกคน ตรงนี้ไม่ยอมไปรวมกลุ่มกับเพื่อนๆก็ต้องเดินมาให้ แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆ นี่เห็นไหมตรงนี้ก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับก็จะบางๆ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะไปรวมกันอยู่ตรงนั้น โอเค แล้วก็วนกลับมา ที่เดิม เอาละครับทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ผมไม่มีใครไปถือกล้องให้นะทุกคนก็เลยใช้ขาตั้งกล้องนะครับภาพมันก็เลยจะต้องแบบอันนี้ตามกล้องไปเอาละครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดกด subscribe ไปกินด้วยนะครับแล้วเราเจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ